อ่ะสำหรับใครที่กำลังมองหามังกรสายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นเนี่ยนะครับรวมถึงเงินในเกมและน้ำยาภายในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังกรซีซั่นหรือว่ามังกรอีเวนต์ต่างๆรวมถึงเงินในเกมแล้วก็น้ำยาในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราจะมาเล่นเกม Dragon Adventure กันนะครับเพื่อนๆซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็อยู่ใน ไอ ดี ใหม่นะครับของผมแบบล่าสุดเลยนั่นเองนะครับเพิ่งสมัครมาแบบเมื่อสักครู่เลยนั่นเองนะครับยังไม่ได้แต่งตัวยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราจะมาเริ่มต้นใหม่นะครับกับเกม Dragon Adventure กันเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเรียกเป็นซีรีส์ของ Noob to Pro ก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับผมตั้งใจว่าจะเล่นนะครับ ไอ ดี ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ค่อยๆที่จะปลดล็อกโลกแต่ละโลกเนี่ยนะครับหรือว่าปลดล็อก world ต่างๆเนี่ยนะครับไปทีละ world จนถึง world สุดท้ายเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็พยายามที่จะตกแต่งบ้านไปด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นเกม Dragon Adventure ไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆยังไงหากรับชมไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะถ้าไม่รอช้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับเข้าไปในเกม Dragon Adventure กันเลยดีกว่านะครับอ่ะและตอนนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราก็อยู่ภายในเกม Dragon Adventure เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่านานมากๆเลยนะที่ผมเนี่ยนะครับไม่ได้เข้าเกม Dragon Adventure แบบ Starter มาตอนแรกนะครับซึ่งล่าสุดที่เอ่อได้เข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในช่วงของตอนที่เข้ามาแล้วมี tutorial ให้เราเนี่ยนะครับบินไปเก็บไข่นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับล้ำมากๆเลยนะโดยจะมีมังกรเนี่ยนะครับให้เราเลือกตอนเริ่มต้นด้วยนะเหมือนกับโปเกมอนเลยนั่นเองนะครับซึ่งเอ่อตัวแรกที่ให้เราเลือกเนี่ยครับก็เป็นเจ้าโลซิลัสนะครับที่เอ่อเป็นมังกรตัวเริ่มต้นของเกมตั้งแต่แรกนะครับส่วนทางขวาเนี่ยนะครับจะเป็นเจ้าซอเรียมนะครับหรือว่าเจ้าแรปเตอร์จิ๋วหรือว่ามังกรนกที่หลายๆคนเรียกกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆเจ้าซอเรียมเนี่ยครับก็เป็นมังกรที่เอ่อบินค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเอ่อเจ้าโคโควิร่านะครับอันนี้เนี่ยเป็นมังกรตัวใหม่ใช่ไหมที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับอ่ะเอ่อถ้าจะให้เลือกจริงๆเนี่ยนะครับตัวที่น่าเลือกที่สุดเนี่ยผมมองว่าเป็นเจ้าซอเรียมนะที่ เอ่อใช้ในการบินหาไข่เนี่ยเพื่อปลดล็อก world ต่างๆเนี่ยนะครับน่าจะมีประโยชน์ที่สุดนะสำหรับเจ้าซอเรียมแต่ว่าเอ่อขอลองเล่นเป็นเจ้าโคโควิล่าแล้วกันนะเพราะว่าผมยังไม่เคยที่จะมีเจ้าโคโควิล่าไว้ในครอบครองเลยนั่นเองนะครับอ่ะกด confirm นะครับแล้วก็ทำการตั้งชื่อให้เจ้ามังกรตัวแรกของเราเลยแล้วกันนะครับผมจะตั้งชื่อมังกรตัวนี้ว่าเจ้าโคโค่แล้วกันนะฮะ อ่ะกดติ๊กถูกไปนะครับอ่าเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับเจ้าโคโค่นะครับที่เป็นมังกรตัวแรกของผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรามาดู stat ของเจ้าโคโค่กันก่อนละกันนะครับสำหรับเจ้าโคโค่เนี่ยจะมีอ่ามีเป็นความสามารถประเภท positive นะครับจะเป็น Thought Skin นะครับก็คือหัวใจเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถที่จะทำให้มังกรของเราเนี่ยนะครับมีพื้นผิวที่หนาขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะบวกค่า เอช พี เนี่ยนะครับตาม tier ของความสามารถ Thought Skin นะครับซึ่งเจ้าโคโค่ของผมเนี่ยนะครับมีความสามารถ Thought Skin อยู่ที่ tier หนึ่งนะครับก็จะบวกค่า เอช พี มา ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วนเอ่อ ability ต่างๆ หรือว่า status ต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็น status ปกตินะก็จะมีค่า เอช พี ที่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากความสามารถ Thought Skin นะครับแล้วก็จะมีอ่าค่ามัดเนี่ยนะครับติดมา หนึ่ง แต้มด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าโคโค่นะครับเพื่อนๆอ่ะมี tutorial ให้เราเล่นไหมไม่มี tutorial แล้วนะเมื่อก่อนนี้มันจะมี tutorial ที่สอนเก็บไข่อะไรทำนองนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอืมเจ้าโคโค่เนี่ยก็เป็นมังกรที่บินค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบมังกรที่บินช้าๆต้มเตี้ยมอะไรทำนองนี้แต่จริงๆมันก็บินค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยนะฮะอ่ะ quest สำเร็จเฉยเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำที่ quest ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการเก็บ coin นะครับในการนำไปแต่งบ้านของเรานั่นเองนะครับซอยห้าสิบ coin worth of item อันนี้ให้เราขาย item ใช่ไหม เออน่าจะไม่พอนะเดี๋ยวผมขอเก็บไข่ตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆได้ไข่ Origin มาหนึ่งฟองนะครับแล้วก็ quest สำเร็จด้วยนั่นเองนะครับ เอ่อให้เรา hatch origin egg ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปฟักไข่กันนะครับแล้วก็มาขาย item มันก่อนแล้วกันนะโอเคเดี๋ยว ไว้เก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคน่าจะเพียงพอแล้วนะเพื่อนๆสำหรับการขายของห้าสิบ coin นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปแวะขายของกันก่อนแล้วกันนะครับไปที่เอ่อ Farm Merchant หรือเปล่า ตรงนี้นะฮะจำไม่ค่อยได้จริงๆนะเพื่อนๆไม่ได้เล่นนานมากๆนะฮะ โอเคปึ๊บอ๋อนี่เป็น buy seed ใช่ไหมถ้าเราจะขายของต้องไปตรงนู้น ปึ๊บอ่า เอ่อ อ๋ออันนี้มันเป็นร้านค้ารายวันนะครับ อืมถ้าเราจะขายของนี่ต้องมาที่ shop หรือเปล่า ตรงนี้ ใช่ไหม อ๋อ resource โอเคครับ ขายไม้ไปห้าอันก่อนแล้วกันนะครับ นี่ได้ไม้ยี่สิบห้า coin แล้วแล้วก็ เอ่อใบไม้อีกสิบอันก็มาเป็นยี่สิบห้าใช่ไหม ก็ขาดอีกเอ่อ ขาดอีกเท่าไหร่นะ ขาดอีกสิบห้า coin สิบห้า coin เราสามารถขายเนื้อได้ไหม อ่านี่นะฮะขายเนื้อได้สิบห้า coin ก็ สิบห้าชิ้นนะฮะปึ๊บอ่า quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ อ๋อเขาเปลี่ยนตรง tutorial เนี่ยนะครับมาเป็น quest นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการยกเลิก tutorial นะแล้วก็มาทำเป็น quest หรือว่า mission ในเอ่อ Dragon Pass แทนนั่นเองนะครับต่อไปเนี่ยนะครับเอ่อฟักไข่ใช่ไหมอ่าไปที่เกาะของเรานะฮะ โอ้โอ้โอ้โอเคไปที่เกาะ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ทำการฟักไข่ใช่ไหม หนึ่งฟองนะครับ ใส่ไข่เข้าไป อ่ะ รอหนึ่งนาทีระหว่างนี้เรามาแต่งบ้านก่อนแล้วกันนะ มาดูว่า เอ่อ เรามีของอะไรบ้างนะฮะ อืม เอาเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการปลูกแอปเปิลก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าแอปเปิลเนี่ยมันจะใช้ในการ เอ่อ เป็นอาหารมังกรของเราได้นะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการ เอ่อ นำไปขายเพื่อสร้างเป็น coin หรือว่าเป็นเงินให้เราได้ด้วยนั่นเองนะครับ อืม แอปเปิลอยู่ไหนนะ เอ่อ มันไม่มีแล้วหรือเปล่า อ๋อ คือแอปเปิลเนี่ยนะครับ เราต้องไปปลูกตรง เอ่อ ตรงฟาร์ม merchant ตรงนู้นนั่นเองนะครับ เราไม่สามารถที่จะปลูกในเกาะส่วนตัวได้แล้วใช่ไหม อ๋อ เขาปรับใหม่แล้วนั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปหาไม้กับหินนะ เพื่อ เอ่อ นำมา craft เป็นเจ้าตัวหม้อฟักไข่นะ เพื่อนๆเราจะสามารถฟักไข่ได้หลายฟองมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะปลดล็อก world เนี่ยนะครับ ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราฟักไข่ตัวนี้ก่อนนะครับ เอ่อ ได้มาเป็นเจ้าโลซิลัสนะครับ หรือว่าเจ้ามังกรเริ่มต้นนั่นเอง โอเค ตอนนี้ เอ่อ Dragon Pass เนี่ยของเราเวลหนึ่งไปที่เรียบร้อย ได้ coin มาอีก ห้าพัน coin นั่นเองนะครับ ดูเหมือนว่าเราเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องไปหาหินแล้วก็หาไม้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ อืม แล้วก็ Grassland ของเราเนี่ยนะครับ ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ปึ๊บ อ่ะ ก่อนที่เราจะไป Grassland เดี๋ยวเราไปซื้อไม้กับซื้อหินก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ เออสามารถที่จะฟักไข่ได้หลายฟองมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า มาตรงที่ เอ่อ General Store ใช่ไหม แล้วก็ Resource นะครับ เออ มันใช้ไม้กี่อันนะ ลืมดูไปเลยนะฮะ อืม ซื้อไว้อย่างละ ห้าสิบ ก่อนแล้วกันนะครับ Resource นะครับ ไม้ ห้าสิบ อ่า ห้าร้อย แล้วก็หินอีก ห้าสิบ นะครับ สองร้อย ทั้งหมด เจ็ดร้อย coin นั่นเองนะครับ อ้อ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เป็นโบนัสเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ มีกิจกรรม The Hunt มา ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้ไข่ของเจ้า Mother Dragon นะครับ เพราะว่าเจ้า Mother Dragon เนี่ยนะครับ เป็นมังกรที่ใช้ฟาร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ เพราะว่ามี damage แรง แล้วก็มีค่า เอช พี ที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็เหมาะกับการใช้ฟาร์มมากๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอรับเจ้า Mother Dragon เนี่ยนะครับ มาเลี้ยงก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ ถึงแม้ว่ามันเนี่ยนะครับ จะเป็นมังกรที่ เอ่อ ค่อนข้างโกงแล้วก็เก่งนะ แต่ว่าใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะนานเลยนะฮะ เออ ก็ตามรอยเท้ามานะครับ กิจกรรม The Hunt เนี่ยนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณถึงอาทิตย์หน้านะ สำหรับเพื่อนๆที่ เอ่อ เพิ่งจะมาเริ่มเล่นเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมที่จะมารับเจ้าตัวกิจกรรม The Hunt นี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีมังกร Mother Dragon แล้วก็มีไข่ของ Shadow Egg เนี่ยนะครับ แจกด้วยนั่นเองนะครับ อืม โอเค วิธีการทำ quest เนี่ยนะครับผมทำคลิปสอนมาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังทำไม่เป็นหรือว่ายังไม่ได้รับเนี่ยนะครับสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับเพื่อนๆ quest เนี่ยทำง่ายมากๆเลยนะครับโอเคตอนนี้เราต้องกำจัดเจ้า monster ที่อยู่หน้าประตูก่อนนะครับ อ่าทำการพ่นไฟไป เพิ่มแล้วก็กด F กัดด้วยนะครับ นี่โอ้โห damage สองโอเคได้ เอช พี ด้วยแล้วก็ได้เนื้อด้วยนะครับนำมาเป็นอาหารของมังกรของเราได้ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะสำหรับการทำกิจกรรม The Hunt ในตอนนี้เนี่ยนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นนะ ได้อะไรด้วยได้ ash อันนี้คืออะไรอะ ถ่านเหรอ โอเคประตูปลดล็อกก็เข้าไปที่ประตูได้เลยครับ กด teleport ได้เลยนะก็จะมาที่โลก Volcano นะครับเป็นการข้ามขั้นเลยนะมาที่โลกสี่โลกห้าเลยนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถหา resource ของเจ้า World Volcano ได้หรือเปล่านะครับ ตามลูกศรต่อไปเลยนะครับ อืมอุ้ยนี่มันมี resource ด้วยเห็นไหมเพื่อนๆซึ่ง resource ของ map Volcano นี้เนี่ยนะครับราคาค่อนข้างสูงนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับถ้าหากว้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็แวะฟาร์มไว้ก่อนก็ได้นะ เป็นการปั๊มเงินค่อนข้างดีเลยนะครับเหมือนเราแบบกระโดดข้ามขั้นมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่อ่ะ resource ตกเต็มเลยนะครับ อืมได้กล้วยเนี่ยกล้วยเนี่ยขายได้แพงมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ mushroom ด้วยนะครับเป็นเห็ดนะครับ ซึ่งเราจะขายก็ได้หรือว่าเอ่อจะนำมาเป็นอาหารให้กับมังกรของเราก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ขายจะดีกว่านะแล้วก็เอ่อให้เนื้อเป็นอาหารให้กับมังกรของเราเนี่ยนะครับจะดีกว่านะครับ อ่ะเรียบร้อยนะฮะ อันนี้มันเป็น map Volcano จริงๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะหาไข่ได้หรือเปล่านี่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 เจอไข่ Volcano นะครับ เอาไว้เก็บไปเลยแล้วกันนะแล้วก็เราจะได้มังกรที่เป็นของ map Volcano มาด้วยนะเพราะว่ามังกร map Volcano นี้เนี่ยนะครับเจ้าเอ่อเคอร์คิสเนี่ยนะครับมี damage แรงมากๆเลยนะ อืมเก็บไข่ไปเลยแล้วกันอ่ะผมจะถือโอกาสนะครับฟาร์ม map Volcano ไปก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าเหมือนแบบเราจะได้เตรียมของเอาไว้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปรับเจ้า Mother Dragon มาเลี้ยงก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆอ่ะขอปิด trade เลยแล้วกัน สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาแบบคนส่ง trade มากวนใจเนี่ยสามารถกด setting ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดเอ่อ no one ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการปิดไม่ให้คนอื่น trade มาหาเราได้นะครับปึ๊บเรียบร้อยอ่ะคุยกับเจ้า อาชีนะครับหรือว่านักสำรวจนั่นเองนักโบราณนคดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็พังถ้ำตรงนี้อ่า เรียบร้อยเข้าไปในถ้ำเลยฮะ ปึ๊บอืมเจอ monster อีกแล้วนะฮะทำการพ่นไฟใส่ monster ไปเลยนะฮะ เพื่อเป็นการปั๊มเลเวล เนี่ยถ้าใครแบบต้องการปั๊มเลเวลเนี่ยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปตีกล่องแล้วก็ตีเจ้าตัวดอกเอ่อดอกกุญแจตรงนี้นะครับสามารถที่จะพ่นไฟให้ monster เนี่ยนะครับตายไปก่อนได้นะเพื่อเป็นการเก็บเลเวลให้กับมังกรของเราด้วยนั่นเองนะครับ กด F เพื่อเป็นการกัดหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่ากัดไม่เข้าเลย เรียบร้อยอ่ะ monster มันจะเกิดอีกไหมเนี่ย อืม ไม่น่าจะเกิดแล้ว อ่ะ ก็ พ่นไฟใส่กล่องเลยแล้วกันนะครับ รับของ อ้าว monster เกิดมาอีกแล้ว นี่นะครับ อุ้ย เกิดมาอีกแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการปั๊มเลเวลมังกรเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งไปตีกล่องนะ ตี monster ไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า monster เนี่ยมันเกิดตรงนี้เรื่อยๆเลย ได้เนื้อด้วยนะครับ ได้เอ่อ resource ของ map Volcano ด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้เลเวลของมังกรด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมังกรของผมเลเวลสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถกด glow up อีกขั้นหนึ่งได้แล้วนะ นี่นะครับ ตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็ค่า status เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ อืม ได้เหรียญมา หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ได้ เอ่อ เจ้าตัว หัวใจนะครับ ที่ใช้ในการชุบชีวิตมังกรด้วยนะครับ อ่า เก็บกุญแจมาแล้วก็นำไปไขประตูได้เลยนะครับ นี่ ผมจะไม่แบบเก็บเลเวลแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เอ่อ เป้าหมายของเราเนี่ยนะครับ คือการปลดล็อก world ต่างๆนั่นเองนะครับ จะได้รวดเร็วนั่นเอง cutscene ก็ skip ไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พ่นไฟใส่เจ้าตัว Shadow นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะเลยนะ ได้ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบสี่เนี่ย และเสาก็พังค่อนข้างง่ายด้วยนะฮะ ปึ๊บ ตี monster ดีกว่า อืม มังกรเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวแวะให้อาหารมังกรสักครู่นะครับ นี่ก็ให้เป็นเนื้อไปก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บพวกกล้วยพวกอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เอาไปขายที่ร้านค้า เพราะว่ามีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ เจ้าโรซิลัสนี่ไม่น่าจะได้ใช้นะ ขออนุญาตลบเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็พ่นใส่หีบตรงนี้นะครับ จะได้รับเจ้าตัว Shadow Egg นะครับ หรือว่าไข่แห่งเงานั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการทำลายกรงนะครับ เพื่อนำไข่ของเจ้า Mother Dragon เนี่ยนะครับ ออกมานั่นเองนะ โอ้โห ไม่พัง กัดเลยแล้วกัน กัดไม่ได้ด้วย โอเค กด collect ครับ เรียบร้อย ได้ไข่ The Hunt Egg หรือว่าไข่ของเจ้า Mother Dragon มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแวะไปฟาร์มเอ่อใน Volcano อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยนะครับขออนุญาตตัดแล้วกันนะครับเพื่อนๆผมขอฟาร์มสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมคิดว่าเอ่อเราได้ ทรัพยากรของ map Volcano เนี่ยนะครับมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ World Origin หรือว่าโลกแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพื่อไป craft หม้อฟักไข่ไว้ที่บ้านนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับโลก Origin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้เราเดินทางมาถึง map Origin หรือว่าโลกแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะขอเอ่อซื้อเจ้าตัวท่อนไม้แล้วก็ตัวหินเนี่ยนะครับมาเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคิดว่าเอ่อเจ้าตัวท่อนไม้กับหินเนี่ยนะครับไม่น่าจะเพียงพอนะอ่ะเดี๋ยวขอซื้อเพิ่มสักเอ่อห้าสิบอันแล้วกันนะครับแล้วก็หินอีกห้าสิบนะอ่ะเราไปที่เกาะส่วนตัวของเราเลยดีกว่านะแล้วก็ทำการวางเจ้าตัวหม้อฟักไข่นะครับ อืม นี่นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ทำการกด build เพื่อเป็นการ craft เจ้าตัวหม้อฟักไข่นะครับ นี่ incubator นะ อืม แล้วก็ incubator ธรรมดาก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า hatch party เนี่ยนะครับ ยังไม่น่าจะได้ใช้นะ ทำการกด craft ไปนะครับ ปึ๊บ อืม แล้วก็ ขอวางมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดบ้านกันที่หลังนะครับ โอเคครับ พอดี แล้วก็ เอ่อ จะทำการใส่เจ้าตัวไข่ของ Volcano ใหม่นะครับ สักหนึ่งฟองก่อนแล้วกัน เอ่อ ฟักสิบนาทีใช่ไหม อ่า ทำการฟักไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อไปนำไข่ของเจ้า Mother Dragon เนี่ยนะครับ ไปคืนกันนะครับเพื่อนๆ ในกิจกรรม The Hunt นั่นเองนะครับ อ๋อ เมื่อกี้เราได้ title มาด้วยใช่ไหม title ก็ เอ่อ กดเข้าไปที่ title นะครับ แล้วก็อยู่ในหมวด เอ่อ หมวดไหนเอ่ย อีเวนต์หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ อืม ช่างมันก่อนแล้วกันนะครับ เราใส่ตัว title ธรรมดาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นำไข่เนี่ยนะครับ ไปคืนให้กับแม่ของเจ้า Mother Dragon แล้วครับ ทางนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า กดส่งไข่คืนไปแล้วเราก็จะได้ Mother Dragon ที่เป็นลูกเนี่ยนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะขอตั้งชื่อว่า เอ่อ เจ้า Feather ละกันนะครับ ที่แปลว่าขนนกนั่นเองนะ เนื่องจาก Mother Dragon เนี่ยนะครับ มันเป็นมังกรที่มีการตกแต่งด้วยขนนกอยู่นั่นเองนะครับ กด claim base ไปนะครับ อืม เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมใช่ไหมที่ให้เราไปหาอีก แปด ฟองนั่นเองนะ อืม ตรงนี้มาดู quest กันบ้างดีกว่านะครับ เมื่อกี้เราก็ทำ quest เสร็จไปสอง quest เลยนะครับ แล้วก็ weekly quest อีกหนึ่ง quest ได้ coin มาอีก สองพัน นะครับ อ้อ ตอนนี้นะครับ เลเวลสองเป็นที่เรียบร้อยได้ spin token มาอีกสองอันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่ม spin token กันก่อนเลยละกัน เผื่อได้น้ำยาเร่งโตนะครับ ก็จะได้นำมาใช้ให้กับเจ้า Mother Dragon ของเราเลยนะครับ spin ไป มีโทเค็นเร่งโตหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่โทเค็นเร่งโตสิ น้ำยาเร่งโต เล่น creature เยอะไปหน่อยขออภัยนะครับ อันแรกเป็นน้ำยาเปลี่ยนพื้นผิวช่องแรกใช่ไหม spin ไปอีกทีหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ อืม ของดีสุดคืออะไรเนี่ย coin เหรอ coin ตอนนี้เรามีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ซึ่ง coin ก็ เอ่อ เอาไป craft หม้อฟักไข่ได้ อืม ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ราคาหม้อฟักไข่เนี่ยมันตกอยู่ราคาหม้อละ เจ็ดร้อย บาทใช่ไหม เจ็ดร้อย coin อ่า ได้น้ำยาสุ่มสีมังกรนะครับ เดี๋ยวเอาไปใช้ให้กับเจ้า Mother Dragon แล้วกัน โอเค หมดเรียบร้อย แล้วก็ อืม คราฟหม้อฟักไข่อีกหม้อหนึ่งดีไหม เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับ นำเจ้า feather เนี่ยออกมาก่อน อ๋อ มันออกมาอยู่แล้วใช่ไหม feather ขึ้นมาบนหัวเลยก็ได้นะ จริงๆแล้ว อ๋อ เราสั่งให้มันบินตามก็ได้ โอเค ตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมที่จะไปที่ World Grassland แล้วนะครับ เราวาร์ปไปที่ World Grassland กันเลยดีกว่าแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ อืม วาร์ปที่ Grassland เอ๊ะ ทำไมโลก Jungle มันเปิดแล้ว โอเค เราไปทีละขั้นตอนแล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ย ที่ Grassland เรายังขาดเจ้าทริกิเลีย หรือว่าเจ้ามังกรเสืออยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาไข่ของ Grassland กัน ซึ่งนะครับใน Grassland นี้เนี่ยผมจะไม่แวะทำอย่างอื่นนะ เพราะว่าเราจะข้ามไปเลยแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็จะไปตามหาไข่เพื่อนำมาฟักแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก World Jungle ต่อไปเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ้า World Jungle เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะ เพราะว่ามีมังกรที่เราต้องปลดล็อกเนี่ยนะครับ ถึงสามตัวด้วยกันเลยนะครับ อ่ะ เราไปตามหาไข่ Grassland ก่อนเลยแล้วกันนะ อืม พวกทรัพยากรนี่จะไม่เก็บแล้วกันนะครับ นี่ อ่า ฟองแรกนะครับ เจอแล้ว ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยได้มาหนึ่งฟองครับ โอ้ ตรงนู้นอีกหนึ่งฟองนะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ได้มาสองฟอง ซึ่ง เอ่อ เอาตรงนี้ฟองหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บไปสามฟองก่อนแล้วกันนะ ซึ่งผมคิดว่าเจ้าทริกิเลียเนี่ย อาจจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ดูเปอร์เซ็นต์ก่อน โอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ถือว่าค่อนข้างยากเลยฮะ งั้นเก็บไปสักประมาณสักห้าฟองแล้วกันนะ ผมคิดว่าน่าจะพอ ห้าฟองแล้วงั้น เอ่อ เราก็ต้องทำเจ้าตัวหม้อฟักไข่เนี่ย เพิ่มขึ้นอีก เอ่อ สองหม้อใช่ไหม ก็ต้องใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย คอยนะครับ ซึ่งเรามีเพียงพออยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เรามีไข่สามฟองขาดอีกสองใช่ไหม อืม จะเจอไหมเนี่ย ไข่มันเกิดเลย อ้อ ทางนู้น เก็บไปเลยฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ขาดอีกหนึ่งฟองเท่านั้นนะฮะ หนึ่งฟองสุดท้าย นี่ไง เจอแล้วนะครับ เออ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ไข่มันจะเกิดแบบพื้นที่ประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับ อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ได้ไข่มาครบห้าฟองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ บินกลับไปที่ portal กันเลยดีกว่านะครับ เจอไข่หนึ่งฟองไม่ ไม่แวะเก็บแล้วกัน ขี้เกียจแล้วนะ น่าจะได้แล้วแหละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เถอะนะครับ ห้าฟองเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วนะ ปึ๊บ โอเค กลับไปที่ Origin World เรียบร้อยครับ กลับมาที่ Origin World แล้วนะครับ เพื่อนๆ บินไปที่เกาะส่วนตัวเลย อ้อ เดี๋ยว แวะซื้อ เอ่อ ท่อนไม้กับหินก่อนละกันนะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้หม้อถึง ห้า หม้อเลยนะ ในการฟักไข่ชุดนี้นะครับ ก็ หนึ่งร้อย ใช่ไหม แล้วก็ตรงหินอีก หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เองตกหม้อละ เจ็ดร้อย คอยเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ ถูกมากๆเลยนะ ถ้าใครเนี่ยนะครับที่ต้องการที่จะปลดล็อกโลกแบบเร็วๆเนี่ยนะครับ สามารถเอาวิธีนี้ไปทำได้นะ แบบคราฟเครื่องฟักไข่แบบเยอะๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ไปหาไข่มาฟักเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ไข่ volcano อีก สอง นาทีนะฮะ อ่ะ คราฟหม้อฟักไข่ก่อนเลยแล้วกัน ตั้งไปปึ๊บ เดี๋ยวใน อี พี หน้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดบ้านกันนะ ตอนนี้วางแบบมั่วๆไปก่อนนะ เพราะว่าเราต้องเร่งในการปลดล็อกโลกนั่นเองนะครับ อ่ะ ใส่ไข่ Grassland เข้าไปนะครับ ที่เราไปตามหามานั่นเองนะครับ เพื่อนๆ ทั้งหมด สี่ ฟองก่อนนะครับ อีก สอง นาทีถึงจะใส่ฟองที่ ห้า ได้นะ แต่ผมคิดว่า สี่ ฟองนี้เนี่ย ก็น่าจะได้เจ้าทริกิเลียแล้วแหละฮะ ไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะ อืม ระยะเวลาในการฟักอยู่ที่ หนึ่ง นาที แล้วก็โอกาสได้รับทริกิเลียเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซอเรียม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่ะ อีก สิบ วินาทีเนี่ยนะครับ ไข่ Grassland ที่เราได้ไปตามหามาทั้งหมด สี่ ฟองเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถฟักได้แล้วนั่นเองนะครับ เรามาดูว่าจะได้รับเจ้าทริกิเลียหรือเปล่านะ ฟองแรกนะครับ อึ๊บ อื้อหือ ซอเรียมนะ ฟองที่สอง ปึ๊บ ซอเรียมเช่นเดียวกันนะ ฟองที่สามครับ อือหือ ฟองที่สี่ ปึ๊บ โอ้โห มังกรเต็มครับ ลบก่อน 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 อืม ดู ดูก่อนแล้วกัน เจ้าซอเรียมเนี่ยจะ เอ่อ เน้นเป็น Fly Speed แล้วกันนะ เพราะว่าเราจะใช้ในการ เอ่อ เดินทางนั่นเองนะ นี่เป็น Dash Cooldown เร็ว นี่นะครับ Fly Speed งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บ เอ่อ ตัวที่มี Fly Speed เอาไว้ แล้วก็ Stamina Cooldown เนี่ยนะครับ เอาไว้แล้วกันนะ ลบตัวนี้ออกแล้วกันนะครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ เก็บสองตัวนี้ไว้เป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะ แล้วก็ฟองสุดท้ายครับ ปึ๊บ โอ้โห ซอเรียมล้วนๆ อ่ะ ฟองสุดท้ายที่เราหามา แล้วก็ไข่ volcano เนี่ยนะครับ อีก ยี่สิบ วินาทีก็จะฟักออกมาได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไร ซึ่งในไข่ volcano นี้เนี่ยจะมีโอกาสได้เวนูนะครับ มังกรที่มีรูปร่างเป็นงู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นูไมเนี่ย หรือว่าเจ้ามังกรภูเขาไฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นูไมเนี่ยค่อนข้างเก่ง แล้วก็แม็กมิฟนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ๋อ ผมจำผิดไปนะเพื่อนๆ เจ้าเคิร์ลคิสเนี่ยมันอยู่ในไข่ Ocean Egg นะครับ หรือว่าไข่โลกน้ำนั่นเองนะ น่าเสียดายนะ แต่ว่าไข่ volcano เนี่ยนะครับ ก็ยังมีเจ้า เอ่อ นูไมนะที่ค่อนข้างดูดีแล้วก็เก่งมากๆเลยนะ ปึ๊บ อืม ไข่เต็ม เออเมื่อกี้เรา อ๋อ beautiful นี่ beautiful มันจะผสมพันธุ์ได้รวดเร็วขึ้นใช่ไหมงั้นลบออกนะครับปึ๊บ โอ้ ได้นูไมจริงๆด้วยนะครับ งั้นเอานูไมออกมาเลย นูไมปึ๊บ อ่า ตอนนี้เนี่ยนะครับจะเลี้ยงเป็นนูไมกับ Mother Dragon ไปก่อนแล้วกันนะ เป็นมังกรที่สามารถใช้ฟาร์มได้ทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ Grassland ตัวสุดท้าย ฟองสุดท้ายนะครับปึ๊บ โอ้โหเต็มอีกแล้ว โอเค ขยายไปเลยแล้วกันนะครับ อัปเกรด หนึ่งพัน coin ปึ๊บ ซอเรียมอีกแล้ว ไม่คิดว่ามันจะได้ยากขนาดนี้นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อืม งั้นต้องไปหาเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้เป็น อี พี หน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆที่เราเนี่ยนะครับจะไปตามหาไข่เจ้า Grassland เนี่ยนะครับเพิ่มเพื่อที่จะนำมาฟักให้ได้เจ้า Trigilia แล้วก็ปลดล็อก World Jungle นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับแล้วก็รวมถึงการจัดบ้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe และก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าชอบคลิปแนวนี้หรือไม่นั่นเองนะครับถ้ามีคนชอบเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้เนี่ยนะครับออกมาให้รับชมกันเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ